สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในช่วง ASEAN Insight วันนี้นะครับคงต้องขอคุยกันเล็กๆน้อยๆครับผมครับดร.สุกิต เอื้อมหเจริญนะครับอยากจะมาคุยกับท่านในเรื่องของ AEC ครับ AEC เองคงไม่ไกลจากเราแล้วครับก็คือเพื่อนบ้านเราอีก9ประเทศนะครับ ASEAN ทุกคนก็ทราบดีว่ามีใครบ้างแต่อย่างที่เรารู้กันครับวันนี้พวกเพื่อนเราเข้ามาอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยังทราบนะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่เราจะต้อนรับเขาแล้วเขาจะยินดีกับเราหรือเปล่าเรามาใช้คำว่า diversity กันดีกว่าคำว่า diversity ไม่ได้ห่างไกลหรอกครับก็คือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเชื้อชาติภาษาศาสนาและแนวความคิดต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคงอยากให้คนไทยเราเองเนี่ยในฐานะถ้าเป็นนักธุรกิจด้วยต้องเข้าใจเรื่องนี้ครับว่า คำว่าความแตกต่างจริงๆไม่ได้แตกต่างหรอกครับเราอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนต่างชาติเขาใช้ภาษาต่างจากเราแล้วเราจะต้องทำตัวให้แตกต่างจากเขาหรือเราจะดูแลเขาอย่างไร จริงๆเขามีความรู้สึกที่อยากอยู่เมืองไทยก็เหมือนกับอยู่ที่บ้านเขาแล้วครับอาหารเป็นเรื่องแรกที่เราต้องคุยกันอาหารการกินของประเทศไทยนี่ถือว่าติดอันดับโลกไปแล้วนะครับ ไม่ว่าวันนี้ ต้มยำกุ้งต้มข่าไก่ผัดไทยหรืออื่นๆอีกมากมายจริงๆแล้วผมอยากจะบอกท่านนี้ครับว่าอาหารไทยเราเนี่ย ปรับรสชาตินิดเดียวก็อยู่แล้วครับ เช่นวันนี้เราเผ็ดจัดเราอยากจะให้เขาอร่อยกับเราก็ลดเผ็ดให้เขาหน่อยเพิ่มเปรี้ยวเขานิดนึงเขาก็รักอาหารไทยแล้วล่ะครับหรืออย่างที่สองครับท่องเที่ยวไทยอันนี้น่าสนใจครับประเทศไทยถือว่าติดอันดับโลกหลายๆที่ไม่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นวัดวาอาราม หรือธรรมชาติต่างๆเนี่ย น่าสนใจทั้งนั้นเขาเองเข้ามาเที่ยวเมืองไทยเราค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้15ล้านคนถึง20ล้านคนที่เข้ามาเมืองไทย เป้าหมายแรกครับขอให้มีความสุขในสถานที่ท่องเที่ยวไทยผมถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่เราจะต้องช่วยกันดูแลและรักษาและก็ต้อนรับเขานะครับและอันสุดท้ายก็คือการศึกษาครับวันนี้เองการศึกษาไทยและการศึกษาโลกอยู่ใกล้กันแค่เส้นด้ายนะครับแค่ข้ามไปนิดเดียวอย่างที่ท่านทราบครับวันนี้โรงเรียนนานาชาติก็เข้ามาอาจารย์ต่างชาติก็เข้ามาแต่ท่านทราบไหมครับว่าเราจะต้องเรียนรู้ภาษาเป็นพื้นฐานตั้งแต่ภาษาอังกฤษครับภาษาจีนอย่างที่ทราบกระแสมาแรงมากภาษาจีนตอนนี้เริ่มมีภาษาอิสลามภาษาทางด้านเพื่อนบ้านจะเป็นภาษาเขมรภาษาเวียดนามทุกคนเริ่มเรียนรู้ครับฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองใช้ จิตวิญญาณของความเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับประเทศไทยหรือแม้กระทั่งกรุงเทพที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยเราคงก้าวข้ามคำว่ามหานครไปไม่ได้แล้วครับวันนี้เขามาใกล้ตัวเราแล้วทุกคนพร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันหรือยังในขณะเดียวกันแขกบ้านแขกเมืองอีก9ประเทศเขาพร้อมที่จะเป็นแขกที่ดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นผมคงฝากทุกท่านนะครับว่าวันนี้เองเราคงไม่ใช้คำว่าเพื่อนบ้านที่น่ารักแต่ทำตัวให้ไม่น่ารักทำยังไงล่ะครับยิ้มเขาไว้สิครับคำว่ายิ้มสยามยังใช้ได้อยู่และทุกท่านที่เข้ามาใกล้ตัวท่านไม่ต้องถามครับเขาเป็นประเทศอะไรเขาเชื้อชาติอะไร ขอให้เข้ามาอยู่เมืองไทยอย่างมีความสุข เราคงทำอะไรกับเขาร่วมกัน แม้กระทั่งทำธุรกิจ ผมว่ากำไรเราร่วมกันได้แน่นอน หวังว่าท่านผู้ชมคงได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากความรู้ที่ผมได้มามอบให้นะครับ แล้วก็อย่างไรก็พบกันในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะ พอใจบ้างไหมคะ หรือว่าสนุกสนานกันพอไหมคะ หรือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะคุณผู้ชม ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะก็ฝากไว้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติชมรายการนี้ได้ผ่านทาง Facebook นะคะ Thailand Corridor นะคะ และยังทางอีเมลนะคะก็คือ thaikoontv@gmail.com ละค่ะคุณผู้ชมคะและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เวลาเดียวกันนี้ที่เดิมนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ